สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงความโม้ความเทพของตัวละครกัน โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะทำความเทพความโม้ของตัวละครฝั่ง DC กันซะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาแซมซูเปอร์แมนเดอะแฟลชหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผม แต่ทว่าในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัวละครของ Marvel กันบ้างดีกว่า โดยตัวละครนี้นะครับผมขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่เก่งที่สุดของอเวนเจอร์และก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่เก่งที่สุดตลอดกาลของ Marvel เลยครับ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมักจะถูกนำมาเปรียบเทียบกับซูเปอร์แมนอยู่เสมอ และเขาคนนี้นะครับผมจะเป็นใครไม่ได้ครับ บุตรแห่งดวงอาทิตย์เซนทรีนั่นเองครับ โดยก่อนที่เราจะเริ่มคลิปเนี่ยเราจะขอบอกกันก่อนเลยว่าพลังของตัวละครนี้นะครับผมมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ คือบางตอนเนี่ยเก่งเวอร์แบบไร้เทียมทานราวกับซูเปอร์แมน บางตอนก็อ่อนเวอร์อะไรแบบนี้ครับผม และในตอนนี้เนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามารับชมความเทพความโม้ของเซนทรีกันดีกว่าครับผม อย่างที่เรารู้กันเนี่ยเซนทรีนั้นมีชื่อจริงว่าโรเบิร์ตเรโนนะครับ ซึ่งเขาคนนี้เป็นคนที่มีพลังมากมายมหาศาล โดยกล่าวกันว่าเขาคนนี้มีพลังเท่ากับดวงอาทิตย์ระเบิด 1 ล้านดวง แต่ทว่าเขาคนนี้นะครับผมกลับเป็นฮีโร่สุดขี้ขลาดนะครับ เพราะว่าเขากลัวพลังของตัวเองเนี่ยแบบว่าตัวเองมีพลังมากเกินไป เขาก็เลยไม่กล้าออกไปไหนนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเก็บตัวอยู่ในบ้าน นานๆนานๆทีถึงจะมีบทกับเขาบ้าง แต่พอเขามีบททีไรเนี่ยก็โชว์เทพให้ดูได้ทุกครั้งนะครับผม โดยเจ้าตัวละครนี้เนี่ยจะมีอยู่ 2 ด้านนะครับ คือด้านดีกับด้านชั่ว ด้านชั่วก็คือ The Void ด้านดีคือ Sentry มันกลัวด้านชั่วของตัวเองจะหลุดออกมา มันก็เลยอยู่แต่ในบ้านนะครับผม และทีนี้นะครับเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่ามันมีวีรกรรมอะไรเทพๆบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมเรามารู้ถึงความสามารถที่เซนทรีเคยทำไว้ดีกว่า เซนทรีนั้นมีออร่าของเทพนะครับผมเป็นออร่าแบบพิเศษที่มีแค่เซนทรีมีเท่านั้น โดยออร่านี้ครับผมสามารถสงบเดอะฮักที่กำลังโกรธอยู่ได้ มันเป็นออร่าแห่งเทพโดยแล้วอบอุ่นอะไรแบบนี้ครับผมเดอะฮักนี่จากบ้าๆอยู่กลายเป็นสงบสติอารมณ์ได้เลย มีพลังสุดยอดความแข็งแกร่งความเร็ว ความรู้สึก บินได้ มีพลังจิต สามารถชุบชีวิตคนตายได้ เปลี่ยนรูปร่างได้ เป็นอมตะ สามารถแบบจัดการกับธาตุต่างๆได้ คือแบบเทพโคตรๆอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่บางตอนนี้ก็กะโคตรๆนะครับผม ทีนี้เรามาดูวีรกรรมของมันกันเลยดีกว่าครับ ใน World War Hulk เนี่ยฮีโร่ทุกคนนั้นถูกเดอะฮักจัดการหมดนะครับผมเดอะฮักนั้นโกรธถึงขีดสุด และสามารถทำลายโลกนี้ได้ เดาสิครับผมใครมาหยุดเดอะฮักก็เซนทรีนี่แหละครับผมเซนทรีนั้นได้เข้ามาต่อสู้กับเดอะฮักซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ต่อสู้กันไปกันมาจนแบบทั้งสองคนกลับคืนสู่ร่างมนุษย์เลย เพราะว่าเดอะฮักเนี่ยยิ่งโกรธพลังก็จะยิ่งเพิ่มนะครับ เรียกง่ายๆว่าพลังไร้ขีดจำกัดกันทั้งคู่เนี่ยมาต่อยกันนะครับผมและเหตุการณ์นี้นะครับผมก็ได้โชว์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเซนทรีนั่นเอง แต่นี่นะครับผมก็ไม่ใช่การต่อสู้ครั้งเดียวของเซนทรีกับเดอะฮักนะครับมีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ยเซนทรีกับเดอะฮักได้เข้าสู้กัน แต่ทว่าในคราวนี้นะครับผมเดอะฮักนั้นได้เข้าต่อสู้กับร่างชั่วร้ายของเซนทรี ซึ่งก็คือ The Void นั่นเอง โดย The Void นั้นสามารถจัดการ The Hulk ได้อย่างง่ายดายเลย The Void นั้นหักกระดูกทุกส่วนของ The Hulk ซึ่งนั่นนะครับผมทำให้ The Hulk นั้นไม่สามารถทำอะไรได้ไปหลายอาทิตย์เลยครับผม เรื่องต่อมานะครับมีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ยแฟนของเซนทรีตายนะครับผมเซนทรีนั้นก็ง่ายนิดเดียวครับแค่เดินไปแตะตัวแฟน แฟนของเขาก็มีชีวิตชุบชีวิตขึ้นมาได้เลย คือแบบงงมากเซนทรีมีพลังนี้ด้วยเหรอ ชุบชีวิตคนมาได้ครับ ซึ่งแฟนเขาก็กลับมามีชีวิตปกติ กลายเป็นคนธรรมดานี่แหละครับผมพลังนี่เวอร์อย่างกับพระเจ้า แต่ความโม้ของเขายังไม่หมดนะครับผมมีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ยเซนทรีนั้นได้เข้าปะทะกับ Absorbing Man นะครับ โดยเขาคนนี้เนี่ยเป็นมนุษย์ที่สามารถดูดพลังได้ โดยเจ้า Absorbing Man เนี่ยก็ดูดพลังของเซนทรีไปกระจ้อยหนึ่งครับ มันก็บอกว่าพลังเยอะอะไรขนาดนี้ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเคยดูดพลังของตอพลังของโอดิน พลังของเดอะฮักมาแล้ว แต่ถ้าว่าเมื่อเจอพลังของเซนทรีกระจึงหนึ่งเลยเนี่ยมันแบบว่าตื่นเต้นมากๆนะครับผมไม่เคยเจอพลังเยอะขนาดนี้ ซึ่งเซนทรีนั้นก็บอกนะครับผมถ้าพลังจึงหนึ่งไม่พอเนี่ยลองดูพลังทั้งหมดของฉันไหมลองรับพลังของดวงอาทิตย์ระเบิด1ล้านดวงไป และเซนทรีนะครับผมก็นำพลังของตัวเองเนี่ยไปให้ Absorbing Man ดูดทั้งหมดนะครับผมแต่ดูเหมือนว่า Absorbing Man นั้นจะรับไม่ไหวนะครับเขาได้กลายเป็นจุนไปเลยแบบว่าพลังเยอะเกินรับไม่ไหวกลายเป็นแบบฝุ่นผงไปเลยครับแต่แค่นี้นะครับผมมันยังไม่พอหรอกเซนทรีนั้นยังมี Healing Factor ขั้นเทพด้วยครับผมแม้ว่าจะเหลือแต่กระดูกเนี่ยก็สามารถกลับคืนมาได้ เหลือแค่อะตอมอันเดียวเนี่ยก็สามารถ heal กลับมาได้ในไม่กี่วินาทีนะครับคือ Healing Factor ของเซนทรีเนี่ยเทพกว่าเดดพูลอีกครับผมเยอะขนาดนี้แล้วนะครับผมก็ยังไม่หมดนะครับเซนทรีนั้นก็ยังเคยชนะโมเลกุลแมนด้วยครับผมโดยโมเลกุลแมนเนี่ยได้เปลี่ยนโมเลกุลของสิ่งต่างๆได้ คือเอาง่ายๆโมเลกุลแมนเนี่ยก็มีพลังดั่งพระเจ้าครับผมเป็นหนึ่งในตัวสำคัญของจักรวาลเลย แต่ถ้าว่าเซนทรีนั้นสามารถจัดการเขาได้อย่างง่ายดายซึ่งอะไรมันจะเก่งปานนี้นะครับแต่ถ้าว่าสุดท้ายแล้วนี่เองเซนทรีนั้นก็ได้พ่ายแพ้ลงในอีเวนต์ซีดนะครับผมโดยในอีเวนต์ซีดเนี่ยเซนทรีได้ไปบุกแอสการ์ดนะครับซึ่งแอสการ์ดเนี่ยก็โดนเซนทรีทำลายสลาบคาบเลย แต่ถ้าว่าสุดท้ายแล้วเซนทรีนั้นก็แพ้ให้กับตอเทพแห่งสายฟ้านั่นเองครับผมซึ่งแบบว่าถ้าดูจากความเก่งแล้วเนี่ยเซนทรีไม่น่าจะแพ้ใครได้นะครับในอีเวนต์ซีเนี่ยเซนทรีก็ได้ฆ่าเทพแห่งสงครามไปด้วยโดยเขาได้ฉีกแอริสนั้นออกไปเสี่ยงๆเลยลองดูจากภาพนี้สีเลือดกระจุยกระจายเลยนะครับแต่ถ้าว่าสุดท้ายแล้วเซนทรีนั้นก็แพ้ให้กับตอคือแบบว่าดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากแต่ก็เอาเถอะถ้ามันอยู่นานเนี่ยเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไปทางมาเวลนั้นก็เลยอยากตัดตัวละครนี้ออกไปเลยมั้งเดี๋ยวเก่งเกินเดี๋ยวเก่งเกินและนี่นะครับผมก็คือความเทพของเซนทรีนั่นเองมันเก่งโม้ขนาดไหนกันล่ะท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับว่าชอบตัวนี้ขนาดไหนและหากอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาขอให้ทุกคนสนุกกับการดู Comic World นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบาย